สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปอนก็พาเพื่อนมาเที่ยววัดพันเตานะครับวัดพันเตา เดินเข้าประตูเล็กมาเลย ประตูซุ้มประตูก็จะเป็นไม้นะครับพระวิหารไม้เนาะ ด้านขวามือก็จะเป็น น่าจะเป็นศาลเจ้าที่นะครับ เป็นไม้แกะสลักสวยๆเนาะ เดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับ อ๋อเขากำลัง เช็ดพระองค์ดำอยู่นะครับ เป็น คำไหว้พระเจ้าปันเต้า นะครับ นี่นะครับ พอดีเขามาปิดทององค์ดำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ เดินออกมาด้านนอกกันนะครับ ด้านหน้าก็เป็น พระวิหารหอคำหลวงนะครับ นี่เขาเขียนติดไว้พระวิหารหอคำหลวง ตรงนี้พระคาถาชินบัญชร มาไหว้องค์ ครูบาด้านในแล้วนะครับ เราจะไปดูข้างในกันเนาะ <coughs> ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อข้างหลังก็จะมี <coughs> องค์เจดีย์ทองคำด้วยนะครับ <coughs> นี่ นี่ครับ เจดีย์พระเจ้าทันใจ 18 ยอดนะครับ นี่ สำหรับคนที่ เกิดปีมะเมียนะครับไม่ได้ไปชเวดากอง อ๋อมาไหว้ที่นี่ได้ปอนเพิ่งรู้นะเนี่ย เพราะปอนก็เกิดปีมะเมียนะครับ ไม่ได้อะไรมาสักการะเลย สวยมาก โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ ใครที่เกิดปีมะเมียก็มาไหว้ตรงนี้ได้นะครับถ้าไม่ได้ไปตัวพม่าหรือว่าไม่ได้ไปจังหวัดตากนะครับ โรงเรียนข้างหลังก็เป็นโรงเรียนเนาะ แล้วก็มีองค์พระอยู่ตรงนี้ โอเคสำหรับวัดพันเตา ปอนก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ